และที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ที่เรือนจำชัยยาอำเภอชัยยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะนายอานนท์เนียมเงินผู้บัญชาการเรือนจำชัยยาอำเภอชัยยาจังหวัดสุราษฎร์ธานี พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เรือนจำชัยยาและผู้ต้องขัง ร่วมกันจัดกิจกรรมการตีและรำกลองยาวเทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ซึ่งมีผู้ต้องขังที่มีความสามารถและประพฤติที่ดีจำนวนกว่า 50 คน ที่ได้รับการฝึกฝนวิชาตีและรำกลองยาวค่ะ จากศิลปินพื้นบ้าน ร่วมกันแสดงการตีและรำกลองยาวเทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ ต่างน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณล้นพ้นอย่างหาที่สุดมิได้ค่ะ ซึ่งเรือนจำชยาก็ได้มีแนวทางในการพัฒนาบำบัดฟื้นฟูแก้ไข ตลอดจนการพัฒนาพฤตินิสัยผู้ต้องขังให้มีความรู้ความสามารถนำไปประกอบอาชีพเมื่อต้องการปล่อยตัวค่ะ